เอาตัวผู้ก่อนมาม่า ตัวผู้ เอามา
ตัวน้ำอีใหม่เลยไปตัวน้ำน้องเลย แบบนี้มันจะโดนน้ำเอามาใส่กระถาง
โอ้ได้มาตัวหนึ่ง วันนี้ใหญ่ครับพี่น้องโอ้ น้องแฮปปี้ครับ เซียนกบหมานอยู่เด้พี่น้องในบ้านเนี่ยแตกดีพอมา คนเดียวนี่น้องแล้วผู้หญิงครับบ้านเนี่ย ตัวน้อยๆครับเซียนเหียน้อยครับ ปลานิ่นใหญ่ครับ
ไปใกล้อย่าไปใกล้หมามัน